วันนี้เรามาดูเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสำหรับการสอบ IELTS หรอกนะ ที่ครูซูนสอนมา 10 ปีเนี่ยปัญหาใหญ่ของเด็กไทยเราก็คือ เราขาดการได้ฝึกฝนออกเสียงหรือพูดนะหรือไม่มีใครอ่ะมาเตือนเราว่าเราต้องใส่ใจเสียงท้ายคำก็คือคำที่มันอยู่ในไอ้หน้าแรกหน้าปกของวิดีโอนี้เนี่ยพวกเราสามารถออกเสียง 5 คำนี้ต่างกันได้ไหมเอ่ยใช่ไหมอันนี้คือ challenge คือความท้าทายที่เดี๋ยววันนี้เราจะค่อยๆมาตระหนักกันเนาะคำว่าเสียงท้ายคำในที่นี้ครูซูนหมายถึงเสียงที่มันอยู่ข้างหลังคำอ่ะใช่ไหมคือมันอาจจะเป็นตัวสะกด หรือบางทีมันเป็นการเติม s เพื่อทำให้คำเป็นพหูพจน์ อย่าง 9 คำที่อยู่บนจอเนี่ยพวกเราหลายคนเนี่ยออกเสียงเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคือ lie lie อะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่สามารถออกเสียงไอ้ตัวท้ายคำให้มันต่างกันได้ ในการที่จะฝึกให้พวกเราออกเสียงคำพวกนี้ได้เก่งเนี่ย มันเริ่มได้ตั้งแต่การฝึกในขั้นง่ายๆ เช่นฟังแล้วก็พยายามออกเสียงเลียนแบบให้เหมือนใช่ไหมครับ จนกระทั่งถึงขนาดที่พวกเราไปเรียนกับผู้เชี่ยวชาญด้านการออกเสียงคำอย่างเงี้ยนะ อย่างนั้นก็ได้ ก็แล้วแต่ใครจะมี budget ใครจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะ แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยทุกคนน่าจะค่อยๆฝึกฟัง ฝึกสังเกต แล้วก็ลองค่อยๆออกเสียงเองได้นะครับ ความสำคัญของเสียงท้ายคำเนี่ยแน่นอนก็คือถ้าพวกเราสอบ IELTS หรือสอบภาษาอังกฤษต่างๆเนี่ยมันจะมีผลทั้งกับการสอบ speaking ใช่ไหม เพราะว่าไอ้การออกเสียงคำให้มันถูกต้องเนี่ยมันเป็นเรื่องเบสิกเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังว่าจะได้ใช่ไหมก็คือเรื่องของ pronunciation นะครับอันนี้ไม่ใช่ accent นะครับครูซูนขอย้ำอีกรอบเนาะสิ่งที่เวลาเขาจะ test ความสามารถทางภาษาอังกฤษพวกเราเนี่ยเขาไม่ได้วัดที่ accent ว่าเป็นสำเนียงอเมริกันสำเนียงอังกฤษ เขาต้องการวัดความสามารถในการออกเสียงคำได้ถูกต้องใช่ไหม pronunciation นะครับ อย่างคำว่าแสงอย่างเงี้ยเขาก็คาดหวังว่าจะได้ยินเสียงเถอะข้างหลังคำใช่ไหม light ใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นคำว่า life ชีวิตแล้วเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าจะได้ยินเสียง f ใช่ไหมเสียงไอตัว f เนี่ยข้างหลังคำใช่ไหม life เทียบกับ light อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะและมันก็รวมไปถึงการสอบข้อสอบฟังใช่ไหมหรือยามที่เราจะต้องไปใช้การฟังในชีวิตจริงเนี่ยแล้วก็การท่องจำศัพท์ด้วยนะครับ ถ้าพวกเราสามารถออกเสียงคำได้ถูกต้องเนี่ยมันจะช่วยพวกเราสะกดคำได้ถูกต้อง หรือแยกคำศัพท์ออกจากกันให้ถูกต้องอย่างไอ้9คำเมื่อกี้นะครับพวกเราก็จะสามารถแยกมันออกจากกันได้ การที่เราออกเสียงคำผิดหรือเราฟังไอ้เสียงท้ายคำผิดหรือพลาดไปเนี่ยความหมายหรือเนื้อเรื่องมันก็เปลี่ยนได้เลยเนาะพวกเราดูอย่างตัวอย่างนี้ใช่ไหม I love you so much ใช่ไหมกับ I loved you so much เนี่ยนะแน่นอนในชีวิตจริงเวลาเขาพูดกันจริงๆเนี่ยมันจะไม่ชัดขนาดนี้นะพวกเรานะใช่ไหม ในชีวิตจริงเนี่ยมันจะปรื๊ดไปกว่านี้นะ แต่อันนี้เรามาออกเสียงให้มันชัดๆ พวกเราจะได้แยกความแตกต่างได้ I love you so much กับ I loved you so much บางคนเนี่ยเริ่มแยกความแตกต่างได้แล้วว่า ถ้าเราออกเสียงแค่ love ใช่ไหมก็แปลว่ายังรักกันอยู่ แต่ถ้าพูดเป็น I loved ใช่ไหมเป็นมี ed เนี่ยใช่ไหม loved I loved you so much ปุ๊บเนี่ยแปลว่าเป็นไง เคยรักกัน ตอนนี้ไม่ได้รักกันแล้วเห็นไหมเนื้อเรื่องเปลี่ยนกันได้ขนาดนี้เลยพวกเราแค่เติม ed เติม tense เข้าไปเนี่ยเป็น past tense นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ อย่างการสอบ IELTS เนี่ยเขา test เราแน่นอน นอกจากเรื่อง tense เมื่อกี้คือเรื่องจำนวนของคำนามสมมุติเราจะไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าฉันมีแฟนแล้วและฉันรักแฟนของฉันมากใช่ไหมแล้วเขาก็พูดเนี่ยไม่รู้แหละเวอร์ชันไหนเราฟังไม่ชัดใช่ไหม I love my boyfriend นะหรือ I love my boyfriends ใช่ไหมสรุปกี่คนกันแน่ใช่ไหมเออตายแล้วคนนี้มีผัวอยู่แล้วหลายคนเราอย่าไปเป็นคนที่ 10 เลยอะไรเงี้ยมันทำให้เนื้อเรื่องต่างกันไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องใส่ใจเรื่องเสียงท้ายคำทีนี้เรามาฝึกออกเสียงกันก็ต้องออกตัวก่อนว่าครูซูนเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการออกเสียงเนาะเพราะว่าเราสอนจากประสบการณ์การใช้จริงตั้งแต่เด็กๆ แล้วเราก็ค่อยๆเก็บหลักการต่างๆ เข้ามาโดยเฉพาะช่วงที่มาสอน 10 ปีเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องศึกษาตัวเนื้อหาเนาะพวกเรามาดูคู่ง่ายๆกันก่อนเนาะคู่แรกก็คือคำว่า fast เร็วใช่ไหมกับ fart คืออะไรเอ่ย ตดใช่ไหมพวกเรานะเนี่ยถ้าเราออกเสียงสองคำนี้ผิดปุ๊บเนี่ยใช่ไหมมันเนื้อเรื่องมันเปลี่ยนได้เลยใช่ไหมเออจากเร็วกลายเป็นตดจากตดกลายเป็นอุ้ยตดเร็วจังอะไรเนี่ยใช่ไหมมั่วไปหมดเนาะแน่นอนคำว่า fast เนี่ยมันออกเสียงได้ทั้ง fast แล้วก็ fast สระ r สระ a อะไรของพวกเราเนี่ย ถ้าเป็นอังกฤษแบบอเมริกันแน่นอนก็ออกเสียง fast ใช่ไหมสระแอคล้ายๆสระแอจริงๆมันไม่ได้เหมือนเป๊ะหรอกนะไอ้ภาษาแต่ละภาษาเนี่ยมันมีความ nuance มันมีความแตกต่างกันที่ละเอียดกว่านั้น มันไม่ใช่ว่าตัว A ออกเสียงเป็นสระแอหรือสระอาในภาษาไทยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะขนาดนั้นเนาะ fast นะหรือ fast ถ้าเป็นแบบ British คำว่าตดเนี่ย fart เนี่ยถ้าออกเสียงแบบอเมริกันมันก็จะเน้นออกเสียงตัว R ข้างหลังนี้ด้วยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบ British เขาก็จะไม่ออกเสียงตัว R นะครับก็เป็น fart แต่ถ้าเป็นแบบอเมริกันก็คือ fart นะออกเสียงตัว R ถ้าใครอยากรู้ว่าตัว R ตัว L เนี่ยมันออกเสียงยังไง พวกเราลองเข้าไปใน YouTube นะ มันมีอาจารย์ฝรั่งหลายท่านเนี่ยมาสอนวิธีการออกเสียงตัว L ตัว R หรือตัว V กับ W ออกเสียงต่างกันยังไงตัว F อะไรเงี้ยนะครับ วิธีออกเสียงพวกตัวอักษรที่มันไม่ค่อยตรงกับในภาษาไทยเนี่ยนะ พวกเราสามารถไปหาดูใน YouTube เพิ่มเติมได้ อันนี้เราจะแค่ดูคร่าวๆกันก่อนเนาะ กลุ่มที่2เนี่ยนะครับคำว่าต้องการตรงนี้เนี่ยมันก็ต่างกันในเรื่อง tense หรือเรื่องเติม s ไม่เติม s ยาม ผัน verb ตามประธานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม I need she needs ใช่ไหมเติม s และย้ำอีกรอบเนาะตรงนี้ครูซูนออกเสียงแบบเวอร์เวอร์เพื่อให้พวกเราเนี่ยแยกความแตกต่างกันได้ แต่เวลาเราพูดจริงเนี่ยหรือเวลาเราได้ยินฝรั่งพูดจริงๆเนี่ยมันจะไม่ชัดขนาดนี้เนาะสามคำนี้มันก็คือ need ใช่ไหมแม้ตัวแรกเนี่ยเราก็ต้องออกเสียง the นิดๆข้างหลังใช่ไหม need แล้วก็ตัวที่ 2 มันจะออกเป็น needed นะครับไม่ใช่ needed อย่างนี้เนาะไม่ต้องเด็ดสระตีอะไรมากมายใช่ไหม needed นะแล้วก็ needs ใช่ไหมมีลงเสียง s ข้างหลังด้วยถ้าเป็นshe needs ใช่ไหม it needs เนี่ยแล้วก็ 5 ตัวนี้พวกเรานะ ตัวแรก part พอเติม s เป็นพหูพจน์ก็เป็น parts นะพวกเราพอออกเสียงตามได้ไหม parts แล้วก็คำว่าอดีตใช่ไหมจะออกเสียงว่า past แบบอังกฤษ อย่างคำนี้ครูซูนติดออกเสียงว่า past แบบอังกฤษแบบ British เพราะว่าตอนเด็กๆครูซูนเรียนกับฝรั่งที่เขามาจากประเทศอังกฤษครูซูนก็จะติด past นะ หรือจริงๆอ่านว่า past ก็ได้ใช่ไหมตัวที่ 4 บรรทัดล่างสุดเนี่ย ก็จะออกเสียงว่า pass หรือ pass ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ข้างหลังเนี่ยแน่นอนมันเป็นเสียงตัว s พวกเราก็สังเกตเนาะ pass pass เสียงยาวๆ ใช่ไหมแล้วก็การเติม ed ให้กับคำที่ก่อนเติม ed ลงท้ายด้วยเสียง เสียง s เนี่ย ก็แน่นอนพอเติม ed ปุ๊บ เราก็เพิ่มเสียงเถอะเข้าไปใช่ไหมเป็น past หรือ past อย่างเงี้ยนะครับนะ past เถอะอย่างเงี้ยเทคนิคหนึ่งในการออกเสียงก็คือออกเสียงช้าๆก่อน แยกเป็นตัวอักษรตัวอักษรก่อนเนี่ยใช่ไหมพวกเรานะ pass เถอะ pass เถอะนะแล้วพูดเร็วๆ pass เถอะ pass เถอะ past past เห็นไหมเนี่ยก็คือวิธีที่ครูซูนฝึกมาแต่เด็กนะครับ ถัดไปอุ้ยเริ่มยากขึ้น ไอ้ตัวที่หลายคนมีปัญหามากเลยคือ S กับ K ที่อยู่ข้างหลังคำเนี่ยใช่ไหมอันนี้ก็สระตัว A อีกแล้วก็จะออกเสียงเป็นสระแอหรือสระอาก็ได้ใช่ไหมแต่พวกเราระวังนะ ไม่ใช่ตัว A ทุกที่จะออกเป็น R หรือ A ก็ได้อะไรเนี่ย ไม่ใช่นะ มันขึ้นกับคำด้วยเนาะอย่างคำว่า fashion เราไม่ออก fashion ใช่ไหมไม่มีใครพูดอย่างนั้นเนาะ fashion นะสระแอแน่นอนตัว A ใน fashion เนี่ยนะครับอ่ะกลับมาที่ 3 คำนี้นะtask อันนี้คำนี้ครูซูนติดออกแบบอเมริกัน task นะเหมือนเดิมวิธีฝึกก็คือเราค่อยๆออกทีละตัวอักษรได้ใช่ไหม task อย่างเงี้ยนะ แล้วก็พูดให้เร็วๆขึ้น task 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 นะ มันก็จะค่อยๆออกมาได้นะครับ ถ้าเราไม่ออกเสียง task ให้ดีเนี่ย แล้วเราออกเสียงเป็นแบบอังกฤษใช่ไหมเป็น tart tart เนี่ย มันก็จะฟังไม่ออกว่าเป็นอาจจะหมายถึงอยากกิน tart ที่มันเป็น baked goods เนี่ยใช่ไหม tart อย่างนั้นหรือเปล่าเนาะแล้วก็ถ้าเติม s ให้กับคำว่า task เนี่ยใช่ไหมยิ่งยากเลยคราวนี้ตรงนี้เนี่ยส่วนมากเวลาออกเสียงจริงแน่นอนเราจะออกเสียงตัวเคไม่ถนัดแล้วใช่ไหมมันจะเป็น task สอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้จะออกเสียงงั้นเนาะมันสะดุดสะดุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีทำก็คือมันจะออกเสียงตัว K นิดเดียวพวกเรานะหรือพวกเราจะโกงด้วยการไม่ออกเสียงตัว K เนี่ยส่วนตัวครูซูมองว่ามันก็จะยังพอคล้ายๆกับที่ฝรั่งเขาออกเสียงกันอยู่ใช่ไหมก็คือ tasks นะมันจะคล้ายๆกับ task สึอย่างเงี้ยพวกเรา task สึ tasks อย่างเงี้ยนะแต่จริงๆมันมีตัว K อยู่นิดนึงซ่อนอยู่พวกเรานะมันทำให้เสียงไอ้ตัว S ตัวแรกเนี่ยมันสั้นๆน่ะนะ tasks อย่างเงี้ยนะครับนะถัดไปนะ live อันนี้ก็ย้ำอีกรอบถ้าใครออกเสียงตัว V ไม่เป็นเนี่ยพวกเราก็ Google หรือดูใน YouTube ต่างๆแล้วก็ถ้าเราเติม ed ให้กับเสียงท้ายคำที่เป็นเสียง v ใช่ไหมมันก็จะออกเสียง ed เป็นเสียง d ใช่ไหม lived lived แน่นอนเวลาออกเสียงจริงไม่ชัดขนาดนี้เนาะมันก็จะออกแค่ lift อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็คำที่ 3 lift ขึ้นทุกวันใช่ไหมหรือแปลว่ายกขึ้นเนี่ยใช่ไหม lift วิธีฝึกออกเสียงใช่ไหม lift เนี่ยนะแล้วออกเสียงเร็วขึ้นเรื่อยๆ lift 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 พอเติม s ปุ๊บเนี่ยใช่ไหมมันมา lift หลายตัวแล้วใช่ไหมคล้ายๆกับคำว่า task เมื่อกี้นะพอมันเติม s ตรงเนี้ยเราก็ไม่ต้องใส่ใจตัว t มากก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันจะทำให้สะดุดเนี่ยถ้าเราพยายามออกเสียงตัว t เราก็ออกเสียงแค่ตัว f แล้วก็กระโดดไปตัว s เลยก็ได้เราก็ออกเสียงแค่ lifts ตัว f สั้นๆแล้วก็ตามด้วยตัว s เลยนะครับแล้วก็เติม ed ให้กับ lift ก็เป็น lifted ถัดไป lip ใช่ไหมออกเสียง p ข้างหลังใช่ไหม lip แล้วก็พอเติม s มันก็จะเป็น lips ใช่ไหมคือตัว p เราก็ไม่ออกเพอแล้วใช่ไหมตัว p เนี่ยมันแค่ทำให้เสียงสระมันเป็นเสียงสั้นๆเนาะ lips ใช่ไหม lips แต่ถ้าเป็น lisp lisp คำนี้เนี่ยมันคือไอ้เวลาคนที่เขาพูดไม่ชัดลิ้นมันจะแบบจุกๆปากใช่ไหมคือออกเสียงตัว s เป็นเสียงออกเป็น th อะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะคำนี้อาจจะเหมือนคำที่จำเพาะหน่อยแต่เราเจอได้ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องการออกเสียงคำแปลกๆของคนเราเนี่ยใช่ไหม lisp เติม ed ได้เพราะว่าปกติเราใช้เป็น noun แต่เราใช้เป็น verb ก็ได้เวลากระทำไอการพูดแบบที่มี lisp เนี่ยนะครับก็ใช้เป็น verb ได้เราก็ออกเสียง ed ตัวนี้ก็เป็นเสียงเถอะใช่ไหมเพราะว่าตาม หลังตัว p เสียงเพอเนี่ยนะ อันนี้ใครยังงงเรื่องการออกเสียง ed เนี่ย ก็ไปดูในคลิปเรื่อง past tense ของครูซูนได้เนาะ ก็ออกเสียงตัวสุดท้ายนี้เป็น lisped lisped เห็นไหมช้าๆคือ lisp เถอะอย่างเงี้ยนะ แต่เราออกรวบไปก็คือเป็น lisped วันนี้ก็จบไปนะครับ ใครอยากติดตามความรู้ฟรี หรือสมัครเรียนกับครูซูนในค่าเรียนที่ถูกๆ แต่เรียนได้อย่างสบายใจและคุณภาพจัดเต็มเนี่ย ก็ติดตามได้จาก Facebook ของครูซูนเอง หรือของกระจุก .com นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นของครูซูนทำร่วมกับน้องจุกนะคือเป็นคุณครูชื่อน้องจุกเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ แล้วก็ ในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยนะก็ทำคู่กันนะของเว็บกระจุก .com เนี่ยก็พวกเราจะติดต่อไปทางไหนก็ได้นะครับ